<Good> bye. กลับมาเป็นรอบที่4แล้วนะครับสำหรับหนังในสกุล d s p i c a b l บมีเรื่องของวายร้ายกรูกับเหล่าสมุนมินเนียนหลังจากที่ภาคก,ก่อนหน้าทำเงินกันไปได้ภาคละหลักหลายร้อยล้านเหรียญเลยละครับหรือบางภาคก,ก็ถึงขั้นพันล้านเหรียญเลยครับ เป็นที่แน่นอนนะครับที่ว่าหนังสกุลนี้ซึ่งสร้างโดย Universal Studio ภายใต้ชื่อ Animation Studio อย่าง Illumination Entertainment นอกจากเนื้อเรื่องจะน่าติดตามแล้วอีกส่วนสำคัญของความสำเร็จที่เกิดขึ้นก็คืองานในการออกแบบนั่นเองครับที่มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขได้อย่างลงตัวครับจนกลายมาเป็นภาพยนตร์ที่เราได้ดูกันซึ่งกว่าจะกลายเป็นไออย่างที่เราเห็นในโรงภาพยนตร์นะครับคนคิดคนทำเขาผ่านอะไรกันมามากมายแลครับ เริ่มตั้งแต่ตัวละครพระเอกอย่างกรูตามท้องเรื่องเลยครับกรูเป็นตัวละครพระเอกที่เป็นตัวร้ายเป็นวายร้ายที่กลายเป็นพระเอกฉะนั้นโจทย์ของตัวละครตัวนี้ก็คือสุดยอดวายร้าย เมื่อเป็นแบบนั้นนะครับตัวละครที่ถูกหยิบมาอ้างอิงถูกหยิบมาพูดถึงตั้งแต่เริ่มต้นสร้างกลุ่ขึ้นมาก็มีมากมายหลายตัวครับเริ่มตั้งแต่ตัวละครแอนิเมชันอย่างเจ้าฟ้าตัวร้ายจากภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องอลลดินด็อกเตอร์อีโวเอ็กแมนโรบติกจากซีรีส์เกม Sonic the Hedgehog รวมทั้งตัวร้ายสุดคลาสสิกจากซีรีส์เจมส์บอนอย่าง e r n s t s t a า r o b l o f e l d และ รวมไปถึงตัวนี้ด้วยครับออสวร์คัปโปพตหรือว่าแพนกิ้นตัวร้ายจากแบทแมนเมื่อมีตัวละครอ้างอิงมากมายขนาดนี้นะครับทำให้ร่างแรกของตัวละครกรูออกมาค่อนข้างจะหลากหลายครับมีทั้งกรูที่ผอมเพรียวและก็เพิ่มรายละเอียดเรื่องชุดเรื่องหน้าตารวมทั้งเรื่องทรงผมขึ้นมาหน่อย ลองปรับเปลี่ยนทรงผมไปไเรื่อยๆนะครับรวมทั้งรูปร่างครับมีทั้งแบบผมหยิกหัวโลน้นอย่างที่เห็นครับกรูมีออกมาหลายรูปแบบจริงๆครับ ซึ่งผมว่าไม่เฉพาะทีมงานล่ะครับเราคนดูเองยังรู้สึกได้เลยครับว่าถึงแม้ตัวละครครูที่สร้างขึ้นมาโดยมีการตั้งต้นว่าจะเป็นวายร้ายแต่ยังไงสักก็ตามเกก็เป็นพระเอกของเรื่องอยู่ดีนั่นแหละครับฉะนั้นไอหน้าตาที่มีมาทั้งหมดนี้มันดูเลวเกินไปครับสุดท้ายแล้วร่างแรกของครูก็มาจบลงตรงขี่แบบนี้ครับพร้อมกับโปรเจกต์ที่ถูกตั้งชื่อว่า Evil Me ที่เห็นทั้งหมดนี้คืองานที่ร่างขึ้นโดยผู้ชายคนนี้ครับ s พ r g i o Pablo animator ซึ่งเคยทำงานกับดิสนีย์มาแล้วนะครับหลายต่อหลายเรื่องเลยครับและเขานี่แหละครับคือคนที่เขียนเรื่องและวางโครงสร้างทั้งหมดของ Despicable Me ขึ้นมาหน้าตาของครูไม่ได้จบลงแค่ร่างแรกของ Pablo ครับมันถูกผสมเข้ากับร่างอื่นๆจนสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือตัวที่เราได้เห็นอยู่ในภาพยนตร์นั่นเองครับ ซึ่งภาพที่เห็นนี้คือฝีมือในการวาดของคาแรคเตอร์ดีไซเนอร์ชาวอเมริกาที่มีชื่อว่าคาร์เตอร์กูดริชแกลงมือร่างกรูขึ้นมาอย่างที่เราเห็นครับและเขาก็ไม่ได้รับผิดชอบเฉพาะตัวละครกรูอย่างเดียวนะครับแทบจะทุกตัวละครใน Despicable Me เลยครับที่เป็นผลงานของคาแรคเตอร์ดีไซเนอร์คนนี้คาร์เตอร์กูดริชยกเวน้น หนึ่งในตัวละครที่ต้องบอกว่าประสบความสําเร็จที่สุดของซีรีส์นี้นะครับและได้รับความนิยมสูงสุดครับกับตัวละคร Minions m i n มินเนีเป็นตัวละครที่ถูกออกแบบโดย Eric กส์ l ิ o ลอย r อาร์ตดี렉เชาวฝรั่งเศสนะครับที่ดูแลหนังเรื่อง d e ส s p c a b l e m e มนี่แหละครับและด้วยแนวความคิดที่ว่ากรูจะต้องมีสมุน เอริมีการวาดมินเนียนออกมาหลายรูปแบบนะครับครั้งแรกแรกเริ่มเดิมทีพวกเขาทั้งหมดนะครับรวมกระทั่งตัว e r ริกเองอยากให้ตัวละครมินเนี่ยนมันมีสัดส่วนดูคล้ายๆคนหน่อยครับมันมีองค์ประกอบคล้ายๆคนนี่แหละครับเพียงแต่ตัดทอนขนาดลงมาหน่อยแต่ปัญหาก็คือ ใน Despicable Me เวลามินเนี่ยนมันมากันทีมันไม่ได้มากันแค่ตัว2ตัวนะครับมันแหกกันมาเป็นฝูงครับแล้วพอบทของมินเนี่ยนมันถูกเขียนไว้แบบนี้ไอเวลาจะทำา g g หรือว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกด้วยตัวละครมากมายขนาดนี้รายละเอียดมันเยอะครับแล้วก็มันเปลืองค่าใช้จ่ายดังนั้นทางทีมผลิตของ Despicable Me ก็เลยตัดสินใจลดทอรายละเอียดของตัวมินเนี่ยนลงไปนะครับทำให้มินเนี่ยนกลายเป็นอย่างที่เราเห็นนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นมินเนี่ยก็ได้รับความนิยมอย่างมหาศาลครับขนาดที่ว่า oh. Universal Studio ที่ฟลอริดาถึงกับมีการสร้างเครื่องเล่นของมันขึ้นมาในสวนสนุกเลยครับในชื่อ Minions Mayhem Ride oh. แต่เมื่อมันประสบความสำเร็จขนาดนั้นไม่รอดครับสุดท้าย m i n i นี่ก็ถูกจับผิด มีคนตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับว่าตัวละครมินเนียนในหนังชุด Despicable Me ทั้งสีรูปแบบรวมถึงพฤติกรรมการรวมพลแบบหมู่คณะของมันดูแล้วมันดันไปละไม้คล้ายคลึงกับคุณยนต์รับใช้หรือว่า s ซ r ร b o บอรจากซีรีส์ที่สร้างขึ้นมาจากเกมขายดีอย่าง Mega Man Legends จากประเทศญี่ปุ่นดูตัวเดียวมันก็คล้ายๆนะครับพอเริ่มเยอะเริ่มใช่ครับ แล้วพอมาเป็นฝูงแบบนี้แล้วก็ <c oughs> คล้ายกันจริงๆครับเรื่องราวและแนวการคิดในการสร้าง2ตัวละครอย่าง d e s p i c a b l e m e มีมันบอกเราได้ชัดเจนนะครับว่ากว่าตัวละครตัวหนึ่งจะออกมาโลดแล่นบนจอให้เราได้ดูได้ชมกันนั้นเขาต้องผ่านกระบวนการคิดมากมายมหาศาลขนาดไหนครับบางครั้งก็แกะออกแบบกันให้ดังให้โดนเลยครับแล้วหลายทีมันก็ประสบความสำเร็จไปตามความคาดหมายนะครับในขณะที่หลายครั้ง มันเกิดขึ้นเพราะความบังเอิญครับตัวอย่างที่ชัดๆก็เช่นตัวละครตัวนี้นี่แหละครับมาริโอตัวละครช่างปะปาหนึ่งในตัวละครเกมที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นครับมาริโอมีวิวัฒนาการไปตามเทคโนโลยีของวิดีโอเกมครับที่ก้าวขึ้นมาตามแต่ละยุคสมัย เรื่องนี้เซียนเกมทุกท่านน่าจะจำได้ครับว่ามาริโอโผล่ออกมาครั้งแรกในเกมดองกี้คองในบทของช่างประปาที่ต้องเดินฝ่าด่านขึ้นไปเพื่อช่วยเจ้าหญิงให้ได้ตอนนั้นชื่อของมันไม่ใช่ชื่อมาริโอนะครับมันถูกเรียกว่าจัมแมน ชิเงรุมิยาโมโตะนักออกแบบคนสำคัญของมาริโอซึ่งเป็นเกมดีไซเนอร์และเป็นคนออกแบบมาริโอขึ้นมาเล่าเอาไว้นะครับว่าเขาออกแบบมาริโอขึ้นมาตั้งใจจะให้มันเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวเขาครับในแบบที่ว่าถ้าชิเงรุมิยามโตะออกแบบเกมไหนแล้วก็จะต้องมีการใส่ตัวมาริโอลงไปในทุกๆเกมครับซึ่งขณะนั้นเขาเรียกมันว่ามิสเตอร์วิดีโอ ทั้งเกมเทนนิสที่นั่งอยู่บนเก้าอี้กรรมการ Nintendo g o อ f ก็มีนักกอล์ฟที่ไว้หนวดแบบมาริโรั้วพินบอลเองก็มีมาริโเป็นตัวละครสำคัญครับเห็นแบบนี้แน่นอนครับตัวละครตัวนี้คือตัวละครสำคัญของ Nintendo จริงๆว่าแต่งานออกแบบหน้าตาของมาริโมาจากไหนดูจากมาริโยุคแรกนะครับตัวแรกที่ปรากฏขึ้นมาบนจอ ในเกมน o องกี้ข n องครับชิเงรุ้มิยามโตะเล่าเอาไว้นะครับว่าเขาออกแบบตัวมาริโอขึ้นมาด้วยข้อจำกัดของยุคสมัยครับเพราะยุคสมัยนั้นวิดีโอเกมไม่สามารถมีสีและมีรายละเอียดได้เหมือนอย่างปัจจุบันครับ อย่างแรกที่เขาต้องทําก็คือเขาต้องเขียนและออกแบบจมูกของมาริโอให้มีขนาดใหญ่เพื่อให้เห็นจมูกได้อย่างชัดเจนครับรวมทั้งจะต้องมีการเติมหนวดลงไปเพื่อผู้เล่นจะได้เห็นชัดๆครับว่าปากของมาริโอนั้นอยู่ตรงไหนรวมทั้งใส่เอี๊ยมให้เราได้เห็นชัดเจนครับว่าส่วนไหนคือแขนและส่วนไหนคือลำตัวของมาริโอ เรียกว่าทั้งหมดนี้คือการออกแบบที่ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องความสวยงามนะครับแต่มันคือการออกแบบเพื่อตอบโจทย์ทางเทคนิคทั้งสิ้นแหละครับปรากฏว่าเมื่อเวลาผ่านไปกว่า30ปีงานออกแบบที่เรียกว่าเป็นการตอบโจทย์ทางเทคนิคกลายเป็นว่าตัวละครตัวนี้กลายเป็นตัวละครสําคัญที่สุดคลาสสิกที่สุดและมีชาวต่างชาติรู้จักมากที่สุดตัวหนึ่งจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ นอกจากตัวละครที่ว่ากันไปแล้วนะครับยังมีเรื่องราวของเหล่าตัวละครจากภาพยนตร์อีกหลายๆตัวครับที่มีเรื่องราวที่มาที่ไปน่าสนใจเริ่มจากชร็กที่ออกแบบโดยคาร์เตอร์กูดริชคนเดียวกับที่วาดกรูให้ Despicable เบมีนั่นแหละครับแก mm. ออกแบบตัวแรกชร็กตัวแรกออกมาเป็นแบบนี้ครับ mm. ก่อนที่นักออกแบบจาก d r e a m w o r k ์อย่าง b บรรี่แจ็กสัจะปรับมันให้ชร็กดูเป็นมิดมากยิ่งขึ้นครับ และสุดท้ายพวกเขาก็ปรับทั้งสีและหน้าตาของมันให้เป็นแบบที่เรารู้จักครับอีกหนึ่งตัวคือจินี่ยักษ์ในตะเกียงวิเศษจากภาพยนตร์เรื่องอัลลดินตัวละครที่ให้เสียงโดยโรบินวิลเลียมส์ก่อนที่มันจะน่ารักน่าชังได้แบบนี้มันเคยทั้งเชยแล้วก็หน้าโหดมาก่อนครับไปต่อกันที่ยักษ์ใหญ่ใจดีนะครับรักอินราฟ ก่อนที่ตัวละครรัฟจะหลอกคูด้วยแบบนี้นะครับเป็นมาแล้วทั้งหมดครับทั้งปีศาจที่มือเป็นน้ำกอริล่ายักษ์สีขาวปีศาจยักษ์ขนยาวและระหว่างการออกแบบตัวละครตัวนี้ครับริชมัวผู้กำกับเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า ในขณะที่ออกแบบตัวละครรัฟอยู่จู่ๆพวกเขาก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ครับว่าพวกเรากําลังไปผิดทางนั่นแหละครับรัฟก็เลยค่อยๆปรับเปลี่ยนทิศทางและกลายเป็นอย่างที่เราเห็นนี้โผล่ออกมาครับเรียกว่าโชคดีแหละครับที่ทีมงานฉุกคิดขึ้นได้ถึงได้มีรัฟหน้าตาแบบที่เราได้ดูกันนี้ครับ เห็นแบบนี้แล้วไม่ต้องจินตนาการก็คงพอจะนึกออกแล้วครับว่ากว่าตัวละครการ์ตูนที่เราจะได้เห็นอยู่บนจอนั้นมันจะมีหน้าตาออกมาแบบที่เราได้ดูคนทำงานคนสร้างคนคิดเขาจะต้องเคี่ยวเข็นสมองกันขนาดไหนครับกว่าที่จะได้ตัวละครในแบบที่เราดูบางตัวเราก็รู้สึกว่าดูง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อน ซึ่งผมว่าการทํางานแบบนี้มันเตือนเราได้เป็นอย่างดีครับว่าถ้าเราหยุดงานกับตรงที่เรารู้สึกว่าแค่พอใช้ได้หรือว่าพอใจกับผลงานของตัวเองแบบง่ายๆแล้วก็เราไม่มีทางจะสร้างสิ่งที่ดีที่สุดขึ้นมาได้แน่นอนครับ